มีบั๊กนิดนึงนะครับในแอป BotnoiVoice บนระบบ iOS มีเพื่อนสมาชิก Chat มาถามใน Messenger ว่า เดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้เราเป็น
ส้มแป้นตรังไทยเปลี่ยน
อ่ะโอเค ผมอยู่ในแอป BotnoiVoice แล้วนะครับ บนระบบ iOS ตอนนี้ผมเลือกเป็นเสียงส้มแป้น อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่
เปิดเมนูการนำทางปุ่ม
เนี่ยเอาเอาตรงนี้ดีกว่านะ ผมคัดลอกมาตึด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 
คัดลอกเปิดเมนูการนำทางไปยังคลิปอรการันดอแล้ว
เมื่อใช้ VoiceOver นะครับ ผมใช้ สาม นิ้วแตะสี่ครั้งก็จะเป็นการคัดลอกประโยคหรือวลีสุดท้ายที่ VoiceOver อ่านนะครับ เพื่อนสมาชิกสอบถามว่าเออมาที่
สองพันสิบเครื่องหมายส้มแป้นตรังพิมพ์ข้อความให้ตรงกับภาษาที่เลือกปุ่ม
เนี่ยครับ
พิมพ์ข้อความให้ตรงกับภาษาที่เลือก ช่องป้อนข้อความ
ช่องเนี้ย
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไข
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
แล้วเขาบอกว่าเขาหมุนโรเตอร์
แก้ไข
มาที่แก้ไขแล้วหนึ่งนิ้วปัดลง
สแกนข้อความ
เออปัดลง
สแกนข้อความ
ปัดลง
สแกนข้อความ
ปัดขึ้น
สแกนข้อความ
เออไม่เห็นวางได้เลยครับพี่หมอคอม เออผมเองก็เออมันเป็นบั๊กนี่นะแล้วผมก็เลยหาวิธีการว่าเอ๊ะแล้วมันจะแก้ยังไงล่ะ ตอนนี้คีย์บอร์ดขึ้นมาอยู่ข้างล่างนะครับ ผมลอง
สระอาสระอา
พิมพ์ตัวอักษรอะไรก็ได้สักตัวนะครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกหรือจะเป็นวรรณยุกต์สระก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยผมพิมพ์สระอาไปแล้วผมก็กดปุ่ม
ลอลิงขอขวดลบสระอา
ลบสระอาทิ้งนะครับก็คือเราพิมพ์อะไรไปจะได้ลบอันนั้นทิ้งแล้วคราวนี้หมุนโรเตอร์ใหม่
แก้ไข
แก้ไขนะครับมาเจอแก้ไขแล้วหนึ่งนิ้วปัดลง
วาง
เนี่ยครับวางได้แล้วเออมันเป็นบั๊กคือถ้าไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปเลยมันจะวางไม่ได้แต่ถ้าพิมพ์แล้วลบทิ้งแล้วอ้าวหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งวางอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองขออนุญาตวางยัง
ส้มแป้นตรังทาช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขเปิดเมนูการนำทางตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
เนี่ยครับก็จะวางคำว่าเปิดเมนูการนำทางไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอืมทำไมมันเป็นบั๊กอย่างนี้ก็ลองนำไปแก้ไขง่ายๆกันใครที่คัดลอกอะไรมาแล้วหมุนโรเตอร์มาที่แก้ไขแล้วปัดลงเจอแต่สแกนสแกนสแกนให้พิมพ์อะไรลงไปก็ได้ตัวหนึ่งอ่า A B C D หรือ ฟหกดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ for fun ปุ๊บกดลบ for fun แล้วก็คราวนี้หมุนโรเตอร์มาที่
คำตัวอักษรแก้ไข
แก้ไขแล้วหนึ่งนิ้วปัดลง
สแกนข้อความเลิกทำ
เนี่ย เนี่ย
สแกนข้อความเลิกทำ
เนี่ยมีแต่เลิกทำ
สแกนข้อความเลิกทำ
<laughs> เพราะว่าเราอ่ะ
สแกนข้อความเลิกทำ
อ่ะเลิกทำไป ก่อนอ่า
undo undo
undo ไปแล้ว
ทำกลับมาใหม่
นี่ทำกลับมาใหม่
สแกนข้อความทำกลับมาใหม่
เนี่ย ทำกลับมาใหม่ก็จะกลับ <laughs> ก็ก็ก็วางคืนได้นะครับผมอืมทำไมมันเป็นบั๊กกันล่ะเนี่ยอืมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้อยู่ผมก็ไปเปลี่ยน
รีดู
gesture ของ VoiceOver นะครับอย่างเช่นผมชอบใช้สองนิ้วปัดไปทางซ้ายเป็นคำสั่งวางนะครับแต่ว่าเรื่องของการเปลี่ยน gesture เนี่ยก็ต้องเป็นเฉพาะบุคคลดังนั้นก็ปรับตามการใช้งานนะครับเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันว่าวิธีแก้ปัญหา BotnoiVoice App บน iOS ใช้แบบนี้นะครับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหากันก็มีอะไรก็จะมาอัปเดตกันให้ได้ใช้งานกันอย่างเเข้าถึงได้เท่าที่เราเข้าถึงนะครับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม